สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะฮะกับ vagunniachannel ในเกมขบวนการนินเต่านินจานะครับผมของ PlayStation สอง เมื่อกี้ผมจะพูดนินจาเต่านะเพราะว่าสมัยเด็กผมชอบพูดติดว่านินจาเต่านะฮะแต่จริงมันเขาเรียกว่าเต่านินจานะครับผมนะซึ่งเต่านินจาในนี้คือจะเป็นเวอร์ชันของ PlayStation สอง นะครับก็ผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วชื่ออะไรก็เดี๋ยวดูตามชื่อคลิปเอาแล้วกันนะครับผมนะซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแนวตัวดูแอคชั่นนะครับผมแล้วก็สามารถเล่นสองคนในโหมดของ Story Mode ได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคเพื่อการเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมก็เล่นคนเดียวตามสูตรนะครับ แน่นอนครับว่าในกระบวนการเต่านินจาก็จะมีสี่ตัวใช่ไหมครับซึ่ง ในส่วนตรงนี้เนี่ยคือผม อ่าจะเรียกว่าไอเดียที่จริงผมชอบเจ้าโดนาเทโลนะแต่ว่าโดนาเทโลเนี่ยเดี๋ยวผมกาจะไปเล่นในส่วนของสมัยเครื่องซูเปอร์ฟามิคอมแล้วกันส่วนราฟาเอลกับลีโอนาร์โดเนี่ยผม ก็ ถึงก็ไม่ได้เป็นตัวที่ชอบนะครับผมนะก็ ถือว่ายังไม่ได้ละกันผมจะเล่นส่วนของไมเคิลแองเจโลหรือไมกี้ละกันนะครับผม เอาเลยเขามาตัวกวนตีนดี เด้อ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  เฮ้ยผมตกใจอ่ะคือเมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้ผมอึ้งอยู่นะคือแบบ เดี๋ยวนะ เกมเนี้ย ตอนที่ผมเล่นน่ะ มันจะไม่มีหมวกซันต้ามันจะไม่มีหมวกนะไอไอหมวกนั่นน่ะเขาเรียกอะไรนะหมวกซันต้าคลอสอ่าที่จริงทุกครั้งมันจะปกติของมันคือไม่มีหมวกใช่ป่ะคือผมก็งงเลยเฮ้ยทำไมมันมีหมวกเพราะว่าที่ผม
Remember,
cast คือ เป็น cast ในส่วน
to be a true ninja, you must become one with the shadows.
ของวัน คริสต์มาสอี ฟนะครับผมนะซึ่งเป็นวันที่ยี่สิบสี่ ธันวาคม นะครับผม
Darkness gives the ninja power, while light reveals the ninja's presence.
ซึ่งในส่วนของตัวแอนิเมชันขบวนเต่านินจานี้ก็มันมีนะครับผมก็ลองไปหาดู
Now,
เอาแล้วกัน
can you extinguish this flame without revealing yourselves?
ซึ่งรู้สึกว่า เคยมีฉายในช่องการ์ตูน อะไรเงี้ยแหละไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ เฮ้ยจุ๊บฮู้ฮู้เมื่อกี้โดนาเทโลแน่นอน
Too noisy, Donatello.
อือมาขอมั่งเอออ้าว
Too clumsy, Michelangelo.
มาขอตาลาเฟลบ้างจ้อเฮ้ยจุ๊บจุ๊บนะอ่ายังยังขออีกรอบโอ้โหสะดุด อุ้ยสะดุดมาชนเราอีก
Poor choice, Raphael.
นี่ต้องฆ่า โชว์นี่ แฟลป ลีโอนาร์โดเทศาส
Well done, Leonardo.
เยี่ยมมากลีโอนาร์โด
You must work harder. Your path in life will not be an easy one. The outside world will not be a friendly place for you.
ถ้าเป็นตัวไมกี้ เนี่ยอารมณ์ประมาณว่าพวกแบบ เละแบบฮา
You four are different in ways the surface dwellers would never understand.
เฮอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะ เหมือนแบบว่า ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่อืมถ้าคนที่แบบ
To survive, you must master these skills I teach you.
ออกเป็นผู้นำสุดจะเป็นลีโอนาร์โดราฟาเอลจะเป็นพวกแบบพวกใจร้อน
Ninjutsu powers of stealth
ดาวนาเทโลเนี่ยจะเป็นพวกแบบ
and secrecy.
วางแผนเก่งอะไรอย่างนี้ หน่อยนะครับ
You must become Kage,
อืม
Shadow Warriors, and you must never be discovered by the outside world.
อืมตบเว้ยอ้าวอุ้ย เออโอ
Huh? What is that noise?
เสียงอะไรนั่นน่ะ นี่ไงคำตอบมา แล้ว
What are those things?
อะไร วะเนี่ย
Whatever they are, they picked the wrong party to crack.
ไม่รู้อะไรอ่ะเขาไปบวกเลย อืม เจ้าฮู้เจ้าฮู้ หั่นเป็นสองซี่
Look out!
ระวัง
Master Splinter!
มาสเตอร์สปรินเตอร์
Oh!
เสียงโน่คือแบบ มันโน่อย่างนี้จริงเหรอจ้าคือแบบก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคเรามาเล่นกันเลยดีกว่า
What the shell are those things?
มันมันอะไรวะเนี่ย
Whatever they were,
อะไรก็ไม่รู้ล่ะ
junk.
มันก็แค่พวกขยะแหละ
Guys, we've got to find Master Splinter.
เฮ้ พวกเราต้องหาอาจารย์มาสเตอร์สปรินเตอร์ก่อน นะ
Master Splinter, can you hear me?
มาสเตอร์สปรินเตอร์ได้ยินผมหรือเปล่าตอบด้วย Mayday ด
Donatello,
อนเทโลเออยังก็หาทางเออ
any way to... What are you doing?
นายทำอะไรเนี่ย
Shell Cell, I'm calling Master Splinter.
ก็ ส่งกระแสจิตไง
I hope.
ฉันโทรสแกนกระแสจิตใส่มาสเตอร์สปรินเตอร์อยู่หวังว่าจะได้ผลนะ อ่า <laughs>
Huh?
โอ้โห
Master Splinter, are you all right?
มาสเตอร์สปรินเตอร์คุณโอเคเปล่า
Leonardo,
เลโอนาร์โด
whatever those mechanical menaces are, they have managed to eat through the support structure. We must leave right away. Meet me at the old drainage junction near South Point.
อ๋อ คือเดี๋ยวเราจะพบ กันที่ Old Direct Junction อยู่ทางตอนใต้เหรอ
If we take the South Conduit Tunnel, it'll intersect with the old drain. We'll meet you there, Sensei.
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นครับอาจารย์ นี่หมวกซันตาคลอส เลย
Shell Sweep!
โจสวี เจ้าอ้า อ้าฮูฮ่าฮูฮ่าฮูเย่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 ซันตาคลอสวันนี้วันคริสต์มาสอีฟบอย
Sorry!
sorry โฮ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  ว้าว เอา จึ๊บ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  เฮ้ยจ้าฮ่าฮ่าฮ่า ชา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  ฮึบฮะฮึบฮึบอืม yeah ฮึชะฮึฮะ อืมอืม yeah ฮึบฮึบฮึบอืม oh yeah
Oh yeah! Boom, baby!
ชิปูม baby ฮึบสไลด์สไลด์
All right!
ฮึบจะฮึบจึ๊บซึ่งเกมนี้มันจะไม่มีระบบซื้อท่าอะไรแบบให้ท่าแบบโชว์เท่อะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ คือมันจะท่ามันจะมีอยู่แค่นี้เกมมันเลยแบบ ถ้าจะเล่นคนเดียวมันอาจจะมีรู้สึกเบื่อบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ ถ้าเล่นสองคนอ่ะ มันจะสนุกกว่านี้ เพราะมันช่วยกัน เออ ฮึบจุ๊บฮึบจุ๊บจุ๊บจุ๊บอืมโอเค ผ่านแล้วกับ area ที่หนึ่ง area ที่สองจ้า เราจะออกมาจากท่อแล้วนะ เตอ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 ฮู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 อืม เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยฮ่า เฮ้ย ดึงดึงดึงเฮ้ยจึ๊บฮึฮ่า เฮ้ยจะฮึฮ่าฮึฮ่าฮึอืมเฮ้ยฮึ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 อืม ผิวไหวผิวไหวฮ่าผิวไหวเหมือนสายน้ำ เฮ้ยจ้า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 อืม จิ้วจิ้วจิ้ว จะรีบไปให้ไวเลยแล้วกันนะอืมเฮ้ยจ้าฮึฮึฮึอืมอืม แดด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 โฮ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 ยา อืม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  เฮ้ย โชะเชะอืม โอเคเต่าห้ามผ่านกันต้องไปตรงนี้นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นี่เนี่ย เฮ้ยจ้าฮึฮึอืม สไลด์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 อึสโฮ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  เฮ้ยจ้าฮึจุดจุดจุดนี่อืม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  เฮ้ยจ้าฮึนี่ ฮะฮะฮะ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าอืมเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าจ้าอัชชา อัชชา อะไรไม่โดนไม่โดนตบอะไรไม่โดนถ้าตัวไมกี้มันจะพิ้วหน่อยเวลามันโจมตีมันจะไม่อยู่เฉยฮะมันจะไม่เป็นแนวตรงนะมันจะฮึจะอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ alright เฮ้ยจะเฮ้ยจะจะจะโอ้ยอืมอืมอืม yeah เฮ้ยจะเฮ้ยจะจะ เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยอืม เฮ้ยจะเฮ้ยจะจะอืม เอาอืม yeah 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 ไม่โดนหรอกเฟ้ย อืมเขาป้องกะ ที่จริงไมกี้จะมีท่าหนึ่งทำได้นะคือแบบเป็นท่าที่รู้สึกเป็นเฉพาะไมกี้ที่ทำได้นะ เป็นท่าเหมือนแบบใช้เอกระบองพวกปัดอยู่บนอากาศแล้วก็ใช้ขาเตะรัวนะครับผม <laughs> ถ้าใช้กับตัวใหญ่นี่มันจะมันจะดีมากเลยนะ อืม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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  โอ้โดนระเบิดว่าแล้วเตะเพลิน เดี๋ยวนะดาวกระจายนี่อ้าวโอ้ย อืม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  แจกแจกดาวกระจายนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ โอ้ยนี่ก็ไล่ทุบจังเลยอืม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  โอ้โหมาจากไหนมาจากไหน อืม โอ้เย่ ฮึจ้าฮึจ้าฮึอืมหลบไปพี่น้อง defense ทำให้แบบเราโดนตี damage ต่ำลงนะฮะผมเราจะถึกขึ้นประมาณว่างั้นแหละ นี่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  โอ้โอ้ เยี่ยพิซซ่า พวกเต่านินจาชอบกินพิซซ่ากันนะฮะ โอ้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  โอ้เย่ ฮึจ้าฮึจ้าอืม ฮึจ้าฮึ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 อืมฮึจ้าฮึฮึ ฮึจ้าฮึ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 อืม โอ้เย่โอ้เย่ อืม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  โอ้ อืม อืม เอาละโยนไปทางนี้ โย่ ฮึโจฮึฮึฮึอืม โอ้ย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 เยอะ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 เอ้ยเอ้ยอุ้ยโดนระเบิดจนได้ว่าแล้วเสีย อืมอืม รถมันสามารถตีให้ระเบิดได้นะแต่มันก็เสี่ยงไปอ่ะอืมอุ้ย เต็มหน้าเลย อู้ ดังโป้งเลยดังโป้งเลยฉัน แต่ไปด้วยความรวดเร็ว ไม่มี อ่าน้ำโค้กน้ำโค้กเจอน้ำโค้กเข้าให้ เอ้ยเจ้าฮ่าฮ่าอ้าวอ้าววิ่งไปชนน้ำโง่โง่นัก โง่นักนี่ อุ้ยโดนเหมือนกันอ่าเราก็โง่ดิ โอ้ย แล้วไปตีถังระเบิดอืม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  ฮ่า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  เฮ้ยจ้าฮึเฮ้ยจ้าโอ้ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยอืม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  ฮึ อ๋อเพิ่ม attack damage อ่ะพิซซ่าเซตกู เลือดเพิ่มนี้อืมโอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ อืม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  หมดยังหมดยังยังอีกเหรอ อู้ แลกกันไป โอเคผ่านแล้วต่อไป area สาม ตื้อดื้อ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  มาเลย อืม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  โอ้โหโห โอ้ย อืมอืม ฮึจะฮึจะฮึ ฮึจะฮึจะฮึอ่า โชะเชะโชะเชะอืม โอ้ย
Boom, baby!
ฮึจะฮึจะฮึจะอืม ย่า โชสวี
Shell sweep!
มันไม่ค่อยแรงหรอกท่าที่ผมใช้อ่ะ ใช้โจมตีธรรมดาดีกว่า อืมอืมอืม อุ้ย ตายหมดย่างตายหมดย่าง อืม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 ชิบหายเอาตกไปก่อนเดี๋ยวโดนเรา อืมอืมอืม เฮ้ยจะเฮ้ยจะชึบชึบอืม โอ้ย โอ้เย่โอ้เย่ อืม ชึบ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 อืม อืม เฮ้ยจะฮึบอ่ะ พอดีเมื่อกี้คอแห้งไว้ปากเลยเงียบๆนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้ อุ้ยแฮมเบอร์เกอร์ บางทีผมก็หิวเหมือนกันนะเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เพราะอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้กินของฟาสต์ฟู้ดเท่าไหร่ด้วยอยากกินพวกเบอร์เกอร์เหมือนกันนะเนี่ย เย้ โอ้ อืม โอ้ย โอ้ย อืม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  เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะฮู้ เฮ้ยจ้ะโอ้ สู้เว้ยสู้เว้ย โอ้ย อืมอืมอืม ตายยังตายยังตายยังอืม อืม ชุบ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 ฮู้โอ้ย โอ้ยเจ็บคอโอ้ยโอ้ยเจ็บคอ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บอืมผิวหวานยังใส่น้ำมาเซ นี่อะไรจะเอียอะไรจะเอียเอา เฮ้ยจุ๊บฮุบฮุบฮุบฮ่อ อืม อุ้ยปงโอ้ยดังปง อันนี้จะเป็น speed มั้งเนี่ยอ่าใช่ เดินเร็วแล้วเดินเร็วมันทำอะไรได้อืม คือบางทีผมว่า buff บางทีมันก็แบบนะ ตีเร็วเหรอผมว่ามันก็ตีปกติแหละแต่แค่เดินเร็วขึ้น เดินเร็วไปทำอะไรได้มันจำเป็นไหมเนี่ย <coughs> โอ้ย เรียบร้อย sorry อ้าวโหโดนตัวเดียวเอง อืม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  อ้อลุกขึ้นเว้ยลุกขึ้นอือ เออจะโอ้ย อืมอืมอืม โชว์เช็ดเช็ดแจกแจกอืม อะไรจะมาตีเหรอ เฮ้ยฮึฮึอืม ฮึจ่อฮึจ่อฮึแม่ เจอซูชิเข้าไป โอ้ยเย่ ไอ้เดี๋ยวนะ เฮ้ยมีท่าใหม่แล้ว โดดไหมนั่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่นี่ หนึ่งสองอืม หนึ่งสองอ้าว หนึ่ง อ๋อ อืมโหฮ่อ อ๋อเตะติดตันด้วยเฮ้ย เดี๋ยวไม่เกี่ยว เอา โอ้ย อืมอ๋อ อืม โอ้ย อืม หนึ่งสองนี่หนึ่งสอง หนึ่งสองวู้ อืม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  อ๋อ โอ้ยโดนทุบหัวอีกแล้วอืมอืม อึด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  นี่ หนึ่งสองนี่ นี่แน่โอ้ ฮุนี่เตะตันเตะตันงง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  เออกูก็งงอ๋อโดน ฮึเจ้าฮู้เมินเมินเมินอ้าวกูก็ตีไม่โดนอีกเออ เยี่ยพิซซ่า อะไรเนี่ยหน้ามังกร โอ้ไอหน้ามังกรไอหน้ามังกรโอ้ โอ้ เอาดิหน้ามังกร เอาดิหน้ามังกรโอ้ โอ้โอ้ อืม อืมอืมโอ้ยโอ้ยมามังกรโอ้ย โอเคมันยังได้อีกหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวไป area สี่แล้วกันอืม ชั้นดาดฟ้า
That was almost too easy.
โอ้รู้สึกมันจะง่ายจังเลย นะ
I guess the punks in this town are no match for us.
Well, we didn't go through all that ninja training just for the fun of it.
เย่
Yeah, Rav? What do you say to these guys? They might be a bit harder.
โอ้โหนินจาเราเราใหญ่เลยโอ้โหพวก Shadow Warrior เหรอ
Are those guys
เอ่อพวกนั้นคือ
ninjas?
นินจาหรือเปล่า
Well,
อื
they're certainly...
ม น่าจะ เรียกอย่างนั้นนะ
I thought we were the only ninjas in this town.
นึกว่าพวกเราจะเป็นแค่นินจาเท่านั้นที่อยู่ในเมืองนี้
Be ready for anything.
พร้อมหรือ ยัง
I am so gonna enjoy this.
ฉันพร้อมทุกเมื่อแล้ว <laughs> แล้วนี่จะพร้อมจะฟันแล้วเนี่ย
Look out!
<laughs> โอ้โหเราจะตกตายไหมเนี่ย
Oh yeah!
โอ้ยเย่
Yeah!
เจอไมกี้ซันตาคลอสโอ้โอ อืมอืมอืม
Boom, baby!
อืมอืมโอ้โหหุ่นยนต์อีกแล้วโอ้โอ้
Boom, baby!
หนึ่งสองฮู้ อือโอ้ยอืม เย้ฮู้อืมสองโอ้คาวาบังเกอร์อ๋อไม่ต้องตีต่อเนื่องงั้นต้องตีธรรมดาดีกว่ามันกดง่ายสุดแล้ว เยฮู ปุ๊บเจ้าฮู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 อืมอืมจูฮูเตะอ้าวเหลือตัวหนึ่งนี่
Meet it, sir.
จูจูฮูฮูเจ้าฮูอืมโอ้
Ooh, that's gotta hurt.
อืมโอ้เจ็บน่าดูเลยโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโดนระเบิดไปเยอะเจ็บอ่ะหลอกนี่ก็หลอกโอเคน้ำโค้กนั่นแหละอืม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 มาเลยนินจานินจาจ๋าจ้ามาปุ๊บไปอยู่ไหนอยู่ไหนกล่องอยู่ข้างหน้านั่นของจริงหรือเปล่าไปไม่ได้อีกอืมอืมเปิดทางหน่อยโอ้โหเอาละขอเป็นของกินโอ้ใส่นินจาสายฟ้าโอ้โอ้ยเดี๋ยวจะตายจะตายแล้วใจเย็นพวกทำไมไม่เพิ่มให้เลยวะอ๋อต้องเปลี่ยนโอเคนี่อ่าเราทำอย่างนี้ก็ได้ทำไมเราไม่ทำแต่แรกวะโอ้ยโอ้ยเย่จะตายแล้วโอ้ยเย่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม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  เอ้ยเดี๋ยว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 จะตายแล้วจะตายแล้วอืม โอ้ยชิบหายครับ อือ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  อืมเออจะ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  รอตัวเองอย่างสุดชีวิตอืมอืมอืม โอ้โหเฮ้ยมีของหน่อยเฮ้ยเลือดเลือด โอ้เย่โอ้เย่จะตายแล้วโอ้เย่ โอ้โหตีทุกอันเออเบอร์เกอร์ มีชีวิตชีวาหน่อย โอ้ยน้ำโค้กมาลุยต่อ มาเลยนินจาไม่กลัวหรอกเว้ยเลือดเพิ่มแล้วอืม มาเข้ามา อืมเอาดิ ผิวไหวอืมเฟสเฟส เอาดิเฟส โอ้โอ้ยอืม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  จะผ่านยังเนี่ยจะผ่านยังเนี่ยอืมอืมอืมเออ เยี่ยฮึฮึจ้าฮึ ฮึจ้าฮึจ้าฮึอ่า ฮึจ้าฮึอ่าอ่า โอ้เย่อืม โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวปิ้ว อืมนั่นแหละ โอ้โหอือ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  อืม อะไรครับนี่อะไรครับผิวไหวครับผิวไหวโอ้ยผิวไหว โอ้ไม่โดนเลยผิวไหวเกินโอ้ย อืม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  อืออืออือไม่มีของเลยเหรอ แล้วจะลงมาทำไมเล่าเฮ้ยอืม เลือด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 ไม่มีเลย โอ้โห รอฟาดเหรอรอฟาดเหรอ เอาอืมเอา ไม่มีของอีกแล้ว มาดิยืนเฉยทำไมเล่ามึงยืนเฉยทำไม ฮึบ ฮึบจ่อฮึบจ่อฮึบอืม ฮึบจ่อฮึบจ่อไอ้ลูกเก้า ฮึบชึฮึบชึอือ อ้าว recovery อีกแล้วฟีดฟีด นี่ฟีดโวยอ้าว speed แล้วแล้วมึงจะลงมาทำไมเนี่ยเออ มันเมื่อยนะรู้ไหมอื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 ม เฮ้ยจะฮะฮะจะฮะ เอ้ยเจ้าโฮโอ้ย อื มไมสเกิร์ซอสอืม
Microsaurus Rex!
นี่ นี่ อืมนี่เตะอ้าวตายซะก่อนอืมอ้าวเมินเมินเซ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  อืมนี่เมินเมินเมิน
Oh yeah!
โอ้เย อืม
Ooh, that's gotta hurt.
อืม อืมเออเจ้าฮู้ โอ้ยซูชิเสร็จนี่ โอ้โอ้ยอืมอืมอืมตบตบตบ ยังอีกเหรอ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า โอเค ว้า โอเคครับก็เอาเป็นว่าจุดนี้ผมขอจบในส่วนของขบวนการเต่านินจา part แรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมนะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยกันนะครับผมยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากับขบวนการเต่านินจานะผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย